สวัสดีครับ ก็วันนี้มาทักทายกันนะครับสำหรับนักกีฬาทุกท่านนะท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ย เราจะวิ่งเร็วได้ไหม ถ้าอยากจะรู้เรื่องวิ่งเร็วเนี่ยผมมีเทคนิคง่ายๆครับ วันวันหนึ่งเนี่ย เราอาจจะบอกว่าทำได้หรือไม่ เรามีความสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรแต่ผมเนี่ยเตี้ยกว่านะ สามารถวิ่งต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ได้ไหม ทำได้แล้ว สิบจุดห้า ล่ะทำได้ไหมทำได้ วิธีการแรกๆนะครับผมจะแนะนำให้นั่นก็คือ มองหาต้นแบบ ต้นแบบนักกีฬาที่ท่านชื่นชอบเนี่ยนะครับ อย่างผมเนี่ยจะชอบนักวิ่งชาวตรินิแดด ซึ่งได้เหรียญทองแดงกีฬาชิงแชมป์ โลกแล้วก็กีฬาโอลิมปิก มีความสูงไม่มากนะหนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆแต่สามารถวิ่งได้เร็วมากนะ เรียกว่าก็หนึ่งในสามของโลก นะ เป็นนักวิ่งผิวดำครับ อะไรก็ตามที่เราบอกว่าทำไม่ได้เราต้องดูต้นแบบที่ทำได้ เราจะมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะทำได้ เทคนิคแรกที่เราจะวิ่งได้เร็ว ง่ายมากคือกำมือหลวมๆเนี่ยครับ นักวิ่งเนี่ยจะไม่เหมือนนักมวย นักมวยก็กำหมัดแน่นๆนะสันหมัดต้องชัดๆแต่นักวิ่งเนี่ย จะต้องกำหมัดหลวมๆแต่เวลาวิ่งไม้ผลัด มือที่ถือไม้ผลัดจะต้องวิ่งนะใช้ไม้ผลัดเนี่ย ต้องมีความกระชับนะไม่ใช่ปล่อยไม้ผลัดหลุดนะ อันนั้นก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามาดูวิธี เริ่มต้น ในการที่จะเป็นนักวิ่งที่วิ่งเร็วที่สุด อาจจะในหมู่บ้านก่อนนะ กำมือหลวมๆวิธีการกำมือหลวมๆเนี่ยก็วิธีให้เห็นนะครับ อ่าเหมือนกับตีระนาดเลยใช่ไหมเต็ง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 แต่จริงๆไม่ใช่ เราไม่ได้ตีระนาด แต่เราควบคุมชีพจร ในร่างกายของเราเนี่ยมีชีพจร ถ้าเราเป็นคาโลอิสใช่ไหมเราแบมือปื๊ดปื๊ด ทำไม่ได้ไหมได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ผมให้เริ่มต้นจากการฝึกคือกำมือหลวมๆซะก่อนนะครับ กำมือหลวมๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแกว่งแขนนะครับแกว่งแกว่งแกว่งนะแกว่งแขนนะครับไปมา ไปมาได้นะ ผมขอจัดระเบียบเสื้อผ้านิดนึงนะ มันจะได้เออ ดูดีนิดนึงการจัดระเบียบมือ ทำไมถึงต้องกำไว้ เป็นการควบคุมชีพจรได้และเป็นการฝึกที่ดีนะ เรายังไม่ต้องเป็นแบบคาโลอิส ที่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะยังไม่ต้องเอากำมือหลวมๆแล้วก็แกว่ง จังหวะแกว่งนะครับแกว่ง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 อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดผมค่อยๆขยับขยับให้นะครับ อ่านี่นะครับแกว่ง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  การแกว่งแขนนะครับ เราจะเอียงเราจะอะไรก็ได้นะเราอยากจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะแล้วก็เอียงไปนะเอียงนะวิ่งแกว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 ่งการควบคุมความเร็วอยู่ที่มือสัมผัสนะครับ จำไว้ว่า คือการฝึกนะครับ แต่เวลาปฏิบัติจริง เราอาจจะแบมือก็ได้ นะย้ำไว้แค่นั้น เพราะนั้นนี่คือเทคนิคแรก